นะครับแม่ค้าบอก แตงไทยด้วยนะครับโอ้ผม
หอยนา
ทงจากบาทครับ
สี่สิบ
ถุงละสี่สิบหอยนาครับท่าน
หากินยาก
เช่นนี้เนี่ยแพร่กษาหน่อยเนาะ
แม่น
หน้าหมู่บ้านโกลเด้นทาวน์ ของกินเยอะนะครับ
ของอร่อย
เนาะ แกงหน่อไม้แกงเลียงไก่ ครับเด็ดๆก็ ไก่น่ากินมากครับ อันนี้ก็แหนมเนาะแหนมหมู แหนมหมูแหนมเนื้อนะครับ
หมู
อืมมีส้มตำด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
หัวกบก็มีเด้อ
ตามสั่งครับได้กบ
นี่ แต่มันเป็นทรง
อ๋อ ตัวนี้ก็อั่วกบนะครับโอ้พี่น้องเอ้ยนะครับ
กบบัว กบบัว
อั่วกบอั่วกบครับ ถุงจักบาทครับนี่ อันอันจักบาทอั่วกบ
สามห้าจ้ะ
อืม มีอั่วกบด้วยพี่น้องเลย
สามตัว
โอ้หากินยากด้วยนี่ นะ
ของมาแต่บ้านนอก
<coughs> ของมันแต่บ้านนอกนะครับ ขายทุกวันเนาะ
จ้าหยุดวันจันทร์
หยุดวันจันทร์นะจ๊ะ <coughs> หน้าหมู่บ้าน โกลเด้นทาวน์นะฮะ
โกลเด้นทาวน์หนึ่ง
โกลเด้นทาวน์หนึ่ง ในซอย ตัดไปแพร่กษาเนาะ ก็ผ่านไปผ่านมาครับแวะเลยนะครับโอ้ของกินเยอะแยะเลย วันนี้ก็เด็ดๆก็ นี่ครับ หอยนา นะ
ของแท้
ถุงละสามสิบห้าบาท
ถุงละสี่สิบ
โอ้ถุงละสี่สิบบาท หากินยากครับเป็นอาหารอีสานแท้ๆเลยนะครับอือหือนะครับ แวะอุดหนุนได้นะครับ ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านส้มตำน้องมะนาว
อ๋อ ร้านส้มตำ ร้านส้มตำน้องมะนาวเนาะ นี่ครับผม นี่ครับเส้นแพร่กษา มีไก่ย่างด้วยครับตอนนี้ย่างเสร็จแล้ว
ผลไม้
ผลไม้ก็มีด้วยนะครับแม่ค้าบอก แตงไทยด้วยนะครับโอ้โปรโมทให้เลยนะครับ นี่ครับ แตงไทยนะครับไปทำของหวานเนาะ โอ้สุดยอดเลย
มาจากบ้านนอก
ครับผม มาจากบ้านนอกทั้งนั้นเลยนะครับ จากต่างจังหวัดเลยนะครับแตงนะครับผมโอ้มามามาพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะครับผม หน้าหมู่บ้านโกลเด้นทาวน์หนึ่งนะครับเส้นแพร่กษานะครับ มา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  ขอบคุณครับที่รับชมติดตามไปนะครับ